เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Lost Brother ครับ น้องชายที่หายตัวไปครับ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมของ Atom Pixel ครับ ที่ทำเกม Camera Feed แล้วก็อันก่อนหน้านี้ของเราก็คือ Rented Nightmare ใช่ไหมอ่า ใช่ เจ้าของคนเดียวกันครับ กับนี่อีกผลงานหนึ่งของเขาคือ Lost Brother ครับ เกมนี้ว่าด้วยเรื่องที่ว่าพ่อแม่ของเรานั้นไม่อยู่ที่บ้านครับ ทั้งสองได้ทิ้งให้เราอยู่กับน้องชายครับ แล้วน้องชายของเราก็พยายามโน้มน้าวเราครับ เนื่องจากพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน น้องเราจึงอยากออกไปเที่ยวครับ ไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆ หรือคนรู้จักของเขา พอน้องออกไปมันใกล้จะเช้า แต่น้องก็ยังไม่กลับมาสักที เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นหน้าที่ของเราที่อาจจะต้องไปตามหาตัวน้องกลับมาครับ ประมาณนั้นครับ เอาเป็นว่าไปดูกันในเกมดีกว่าครับไป ห้าสามแปด พี เอ็ม น่าจะห้าโมงเย็นใช่ไหมครับ อ่า นี่ครับ นี่เนื้อเรื่องครับ คือพ่อแม่ของเราไปพักร้อน เราก็เลยก็อยู่กับน้องชายที่มีชื่อว่าบรูโน่ครับ กันตามลำพังในบรรยากาศที่ดีๆแบบนี้ ไม่มีอะไรที่ต้องทำครับ มีแต่เรื่องที่ผ่อนคลายครับ เราก็เลยพยายามแบบชิลๆกับชีวิตครับ ในตอนนี้ โอ้โห ไม่ผิดหวังจริง ค่ายนี้ เอ่อ ขยับหน้าหันหน้าเร็วอีกแล้ว โอเค นี่น่าจะห้องของเราครับ เฮ้ย ป้า เราเป็นโอตาคุด้วยอย่างนั้นเหรอ เบอร์เซิร์ก ดูรูปแบบเบอร์เซิร์กขึ้นมาในหัวเลย ไอ้เหี้ยฉากฉากแขนขาดด้วยเวรกรรม โอ้ my god การ์ตูนที่ไม่ควรแนะนำให้เด็กดู <laughs> โอเคครับ เราอยู่ในห้องของเราใช่ไหม กดอะไรเพื่อเปิด กด อี โอ ประตูดันช่วยด้วย โอเค โอ้การออกแบบบ้าน น่ากลัวมากอะ่ะ มีพิซซ่าวางอยู่ชิ้นเดียวแบบไม่อยู่ในจานเลยนะ วางแบบวางดื้อๆอยู่บนนี้ เฮ้ย ไม่ใช่แค่ชิ้นเดียว โอ้โห กระจัดกระจายขวดน้ำทีวี เครื่องเล่นวิดีโอ แคสเซ็ตเทปครับ สมัยแต่ก่อน อ่า นี่อะไรอะ่ะ น้ำ น้ำส้ม น่าจะขวดนม ทำมันเละอะไรขนาดนี้ ออกไม่ได้ครับ เสียงเพลงมันทำไมมันดื้อแรงจังเลย โอ้ทำไม นี่น่าจะเป็นพวกไอ้มันฝรั่งอบกรอบอะไรพวกนั้นมั้งครับ ทำไมมัน โอเค ปิดประตูนี่ห้องเราครับ นี่คือโซนหน้าบ้าน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว อยู่แถวหน้าบ้านครับ ฝรั่งเขาจะชอบเอ่อสร้างห้องครัวไว้แถวใกล้กับห้องนั่งเล่นเนาะ อืมจะไม่เหมือนของทางเอเชียเราจะอยู่หลังบ้านเลยอะไรเงี้ย ครัวอยู่หลังบ้าน นี่น่าจะเป็นประตูทางออกแล้วครับ มีอยู่สามห้องครับในตอนนี้ ห้องนี้คือ ห้องพ่อแม่เหรอครับ นี่เป็นห้องน้ำครับ เดี๋ยวปิดประตูก่อน ห้องน้ำ โอ้ เป็นแบบเก่าครับ เป็นแบบที่ใช้เขาเรียกอะไรนะ ใช้ปูนเป็นที่กั้นไปเลย แต่ถ้าในสมัยทุกวันนี้เราจะใช้เป็นอะไรอะกระจกใช่ไหมอ่า เพื่อจะได้เห็นข้างนอกได้ หมายถึงเห็นฝั่งนี้ฮะ นี่ห้องใคร อ้าว น้องชายหวัดดี นี่น่าจะน้องชายครับ แล้วก็น่าจะเป็นรูปกลุ่มเพื่อนๆเขามั้งครับ ง่าย เออพี่มีงานปาร์ตี้ในบ้านของสกอตอ่ะ ผมสามารถไปได้ใช่ไหม ประมาณนั้นครับ โอ้ยฉันนอนไม่ได้แน่ถ้านายออกจากบ้านตอนเวลาเนี่ยนะ แม่ฆ่าเราทั้งคู่แน่ถ้าแม่รู้อ่ะ ขอร้องละพี่ ถ้าฉันพลาดงานปาร์ตี้ครั้งเนี้ย คราวหน้าถ้าฉันไปโรงเรียนน่ะ พวกเขาจะหัวเราะเยาะฉันแน่เลย แล้วเจสซี่ได้ไปที่นั่นไหม หึทำไมถึงถามเจสซี่ เจสซี่คือใคร ทำไมเราถึงถามถึงเจสซี่ อืม คงงั้นมั้ง ถ้าผมไม่ไปที่นั่น เอ่อ ต้องมีไอ้บ้านไหนสักคนที่แบบแอบมาจีบเธอแน่ๆเลยอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นแฟนของน้องชายเรามั้งครับ เจสซี่น่าจะเป็นแฟนน้องชาย แฟนของน้องชายเรา แปลว่าไปงานปาร์ตี้ แล้วน้องเราก็เลยอยากจะไปคุมด้วยอะไรประมาณเนี้ย อ๋อ ยังไม่ใช่แฟน แต่หมายถึงแบบว่าเป็นเขาเรียกคนที่ชอบ อืม เพราะว่าในบทบทบทตัวนี้คือเราบอกน้องกับน้องว่า เอาละ งั้นไปที่นั่นกัน แต่ครั้งเนี้ยนายต้องกล้านะ อย่าเอาแต่อาย ฉันมีแฟนสองคน ตอนที่ฉันอายุเท่านายนะ และต้องกลับบ้านก่อนตีสองครึ่งครับ โดยประมาณน่าจะตีสองครึ่ง เอ้ย เราเรามีการขิงด้วยน้องด้วยว่าแบบ นี่ ตอนอายุฉันตอนฉันอายุเท่านายอ่ะ ฉันมีแฟนไปแล้วตั้งสองคนนะเว้ย เพราะฉะนั้นนายอย่าเอาแต่อาย <laughs> โอ้โห รู้สอนน้องกันอย่างนี้เหรอ ขอบคุณนะพี่ พี่นี่เจ๋งที่สุดเลยอ่ะ โอ้โห มึงสอนน้องอย่างนี้ไง <laughs> เออ โอเคครับ แล้ว ผมทำไงอ่ะ ไอ้น้อง เลือกเสื้อผ้าดีๆนะเว้ย ไม่ต้องแต่งแบบอลังการมาก ไอ้เหี้ย มึงไปงานปาร์ตี้ไม่ใช่ไปเป็นตัวตลกงานปาร์ตี้ โอเค โอ้ ที่นี่แม่งแย่มากเลย ฉันควรจะเอาขยะไปทิ้งในถังได้ละ โอเค ฮะ ไม่ใช่กดเก็บเหรอ กด E เพื่อกดค้างยก โอ้ my god ไม่ลงถังด้วย ขอบคุณครับ <laughs> แล้วทิ้งขยะอย่างนี้แม่ฆ่าตายหาแน่จริง โอเค เดี๋ยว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 เอาแบบเป๊ะๆ เออ เออ โอ้ โหกล่องนม กล่องนมแม่งใหญ่มาก น่าจะพิซซ่าครับ โอ้ยกินได้หมดแล้วทิ้งงี้เลยเออ รู้ป่ะมันเอาไปแช่ไมโครเวฟเอแช่เย็นได้แล้วเอาไปอุ่นในไมโครเวฟได้ต่อด้วยหรือว่าถ้ามีเตาอบก็เอาไปอุ่นได้นะ เนี่ยอุตส่าห์มีเตาอบอะทิ้งงี้เลยเหรออ้าวทันเวลาพอดีมีโชว์ที่ฉันอยากจะดูในตอนเอในตอนเวลานี้พอดี ของช่องหก นี่เหรอ นี่นี่คือโชว์ที่อยากดูเหรอ แมวเนี่ยนะ โอเค ว่าชิวอ่ะ <laughs> เพลงชิวจัดเลย อืมหลับเลยแล้วไหนบอกจะไปส่งน้องอ่ะ หรือว่าน้องออกไปเองอ่ะ อ๋อคือน้องน่าจะออกไปเองมั้งครับน่าจะไปกับเพื่อนมั้งถ้าอย่างนั้น ตีสามสิบห้า ตีสามแล้วโอ้ ผมกระชากคอ บ้าเอ้ย นี่มันตีสามแล้วจะเช้าแล้วอ้าวหวังว่าอ่านไม่ทัน เราจะไปเช็คดูน้องใช่ไหมเมื่อกี้ กลับมายัง ไอ้บ้าเอ้ยพ่อหวดก้นฉันแน่ฉันว่ากุญแจรถน่าจะอยู่ในห้องพ่อแม่เรา น่าจะห้องนี้มั้งครับ เออ รองเท้าหวดตูด อืมเจอแม่เคลี้ยงรองเท้าใส่เลยตีก้นด้วยอะไรรองเท้าแตะ ก็คือน้องไม่กลับมาสักทีครับนี่ตีสามสิบห้าแล้วเราบอกว่าอย่าเกินตีสองครึ่ง โอ้เราวิ่งเลยครับ Lost Brother ภูมิใจนำเสนอ mixzen Channel <laughs> เกมโดย Atom Pixel <laughs> ไอ้เหี้ยชอบความที่เกมเปิดอ่ะไอ้เหี้ยแล้วเพลงมึงมันไปไหนเนี่ย ดับเบิลยู เอส ดี Space เพื่อเบรก R เพื่อ อ๋อเปลี่ยนอย่างนี้ได้ โอ้โหเพลงโคตรไซเบอร์พังเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย ไปไหนอะ ขวาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะขวาไม่ใช่เหรอ ผมพยายามจะไปขวา ซ้ายเหรอ แล้วไปไปปาร์ตี้บ้านไหนเนี่ย ทางนี้ใช่ไหม โอเคครับ เพราะถ้าไปผิดทางมันน่าจะล็อกล็อกแบบกันกำแพงไว้เลยอะเมื่อกี้อุ้ยขี่เลยว่ะ เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องดีฉันรู้ว่าบ้านสกอตอยู่ไหนอะไรอะ แฟนของฉัน อาศัยอยู่ที่นั่นเหรอ ฉันชอบขับรถมากเลยอ่ะ รถแม่งโคตรเจ๋ง ฉันหวังว่าฉันจะไปถึงบ้านสกอตทันเวลานะ อู้ขี่มันมากอ่ะ เอ้ย ชนเลย อีเพื่อออก โอเคยี่เพลงแม่งดีอ่ะ รถแม่งโคตรแรง <laughs> เฮ้ยแต่ก็ไม่ไกลนะครับ แล้ว อ้าวไฟในที่สุดฉันก็มาถึง ฉันหวังว่าฉันจะเจอเขานะ ไอ้น้องชายว่าบ้านั่น เอ่อ นายเป็นไรอ่ะ ฉันคิดว่าฉันขับมันได้นะ ฉันจะไม่ดื่มมันเยอะอีกแล้วอ่ะ บ้าเอ้ยชีวิตฉัน อ๋อ แปลว่าเมาแล้วขับรถชนครับ ชนเสาไฟฟ้าหน้ารถบุบเลยครับ เอ่อ โทษทีนะพวก แต่ฉันมีคำถามน่ะ อยากจะถามนายหน่อย พอดีฉันมาหาน้องชายของฉันน่ะ นายเจอเขาไหม เขาน่าจะใส่เสื้อผ้าที่แบบทั้งหมดมันดำมืดทะมึนน่ะ ตอนนี้ดน ตอนนี้ดนตรีหยุดแล้ว ปาร์ตี้น่าจะจบลงแล้ว เขาน่าจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่งแหละ ตอนนี้ฉันอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถคิดอะไรได้อะโทษทีนะพวก โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> มึงตายแน่ พ่อแม่มึงฆ่ามึงทิ้งแน่ มึงเอารถออกมาแล้วก็ขี่ชนเสาไฟฟ้า มึงตายแน่ๆ มึงโดนหวดก้นลายแน่ๆ อืม และเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เกมนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง วิ่งไม่เร็วครับ <laughs> วิ่งอย่างช้าเลยคุณ สำรวจรอบบ้านก่อนครับ โอ้โอ้โห โอ้โห ปาร์ตี้บ้าเลยวะน่ะโหไปคุยถังขยะเลย สลบอะไรคาถังขยะขนาดนั้นน่ะ โอเค เปิดประตูเข้ามาครับ หูอย่างเละเลย อ่า ที่นี่แม่งสกปรกชิบหาย โอ้ย พิซซ่ามาแล้วเหรอเฮ้ย เสื้อเป็นอะตอมพิกเซลด้วย ไอ้ฉันไม่ใช่คนส่งส่งของนะ พอดีฉันมาหาน้องชายฉันน่ะ เอ้า แล้วมึงมานั่งรอพิซซ่ามึงหิวขนาดไหนเนี่ย โหแต่ดูเละขนาดนี้มึง อ้าวเก้าอี้แม่งอยู่บนนี้เลย เอ่อ ถามหน่อยได้ไหมว่าน้องเห็นน้องฉันไหม โอเค มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ นั่งดู เอ้ย นี่มัน Rent Nightmare ดูคน stream อยู่ผ่านทีวีด้วย เจ๋งนี่พวก นายชอบยืนบังคนอื่นอย่างนั้นเหรอ โทษทีนะ แต่ฉันตามหาน้องอยู่น่ะ เขาน่าจะอยู่ในปาร์ตี้นี่แหละ นายหมายถึงบรูโน่เหรอ แปลว่านายคือพี่ของบรูโน่ใช่ไหม ไปตามหาตัวเขาเถอะ เขาเป็นเขาชอบทำตัวในแบบที่ผู้หญิงไม่ค่อยชอบแบบประมาณนั้นมั้งครับ เฮ้ย ฉันหวังว่าเขาจะไม่ทำตัวโง่ๆนะ หรือแสดงท่าทีโง่ๆ ต่อหน้าเจสซี่ ฉันคิดว่าบรูโน่น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในสวนหลังบ้านน่ะเขาออกไปที่นั่นกับเด็กคนอื่นสักสองสามคนเห็นว่าพวกนั้นกำลังพูดถึงการทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างอะนะพวกเด็กน้อยพวกนั้นขอบใจมากในที่สุดฉันก็เจอใครที่สามารถออสอบถามได้สักทีตอนนี้ฉันแค่จะสูบบุหรี่ แล้วก็ปล่อยฉันไว้คนเดียวซะและอย่างที่นายเห็นฉันมีบางอย่างที่ฉันอยากจะดู อ๋ออ๋อโอเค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 เข้าใจครับชอบดูใช่ไหมปิดเลยไหมอ๋อไม่ไม่ปิด ไม่อยากจะพูดเลยนะมันดูน่าอร่อยจริงๆโกกาโกลา โกกาโกลา โอเคแปลว่าน้องเราอยู่ที่สวนหลังบ้านครับแล้ว What the fuck orange juice in the toilet โอ้โหสภาพ อะไรอะ กระเป๋าตังค์ครับมีแปดสิบดอลลาร์อยู่ด้านในนั้นแต่ว่าฉันไม่ใช่ขโมยหรอกนะ <laughs> อืมมีคนทิ้งเป๋าตังค์ไว้ตรงนี้ อ้าวเปิดไม่ได้ แล้วเอาไงอ่ะ ถ้าเปิดไม่ได้ผมควรจะทำยังไงดี อ๋อผมลืมไปว่ามีประตูตรงห้องครัวครับ โอ้อะไรวะเนี่ย เอ่อ ฮัลโหลสวัสดีครับ เอานี่เจสซี่เหรอเนี่ยเอาแล้วไงสาวที่น้องชอบมานั่งกอดกับผู้ชายคนอื่นแล้วนี่ไม่ใช่น้องเราครับเพราะน้องเราใส่ชุดสีดำเป็นงานปาร์ตี้ที่แย่ที่สุดที่เคยมีมาเลยใช่ไหมหืม ที่นี่แม่งดูแย่มาก แต่ฉันกำลังตามหาบรูโน่ พวกเธอรู้ไหมว่าบรูโน่อยู่ไหน จอนนี่โอ้โอเคจอนนี่กับเจสซี่พวกเขาไปที่สวนหลังบ้านฉันมีกุญแจข้างอยู่นะคุณสามารถเอากุญแจไปที่นั่นได้แต่ก่อนอื่นเอาโคลาสองขวดมาให้พวกเราหน่อยได้ไหมขอร้องละ โอเค โคลาสองใช่ไหมได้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  อ่าแปลว่าอืม นาย นายโดนหักอกแล้ว เจสซี่ใช้เวลากับทั้งคืนกับจอนนี่โอ้บรูโน่ผู้น่าสงสารฉันหวังว่านายจะไม่เห็นสิ่งนี้นะ เรียบร้อยเลย นกไอ้เหี้ย น้องเรานกเอออยู่กันดีๆแล้วกัน แม่ ดูสภาพเขาน่าจะแบบอืม โอเค ดีแล้วดีแล้ว โอ้ยบรูโน่ฉันหวังว่านายจะไม่หายตัวไปไหนนะแต่โอ้โห เดี๋ยวนั่นมันกระเป๋าของบรูโน่นี่ โอ้แล้วสภาพ สภาพไม่น่าใช่เลือดหรอก อ๋อ ไม่ใช่เลือดหรอกแค่มาอ้วก กระเป๋าว่างเปล่าครับ โอ้โหเละมาก เป็นสระน้ำที่ดีแต่ถ้าตัวฉันไม่แย่ขนาดนั้นฉันคงจะลงไปเล่นที่นั่นละ เอ่อโทษทีนะครับพอดีผมตามหาน้องชายผมอยู่คุณเห็นเขาไหมครับเอ่อเขาน่าจะใส่ชุดสีดำครับ เออฉันไม่รู้เหมือนกันว่าพวกนั้นไปไหนนะเพราะว่ามันมีคนอยู่เยอะแยะที่นี่เลยแล้วหลายๆคนก็ทำธุระของตัวเองนะเออแล้วคุณจำได้ไหมครับว่าล่าสุดเห็นพวกเขาอยู่ที่ไหน เออไม่ไม่อะ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้มานานแล้วแล้วก็หลับอะนะ โอเคครับขอบคุณมากครับ What a loser โอเค อย่าไปว่าเขาสิ เออโอ้ยเฮ้ยมีคนมีคน คือ น่าจะเมาครับแล้วน้ำมันไม่ได้เยอะครับแล้วโดดลงมาเฮ้ยมึงตายยังเนี่ย ฉันควรจะไปสนใจน้องฉันมากกว่าโอเค ได้แต่ไอ้เฮียนี้คว่ำหน้าอย่างนั้นตายหาแล้วมั้งน่ะ เออ หลังบ้านแล้วนะแต่ไม่เจออะไรเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย โอ้ นี่นายนั่งหลับทั้งนั้นที่มีแบบห้องลับด้านหลังบ้านเงี้ยเหรอ โอ้เช็ดครับเฮ้ยเฮียเอ้ยแม่มึง ไอ เวน อะไรวะเนี่ย โอ้มันไม่มันดูไม่ดีเลยบรูโน่ เชี่ยอะไรเนี่ย เศษซากโอ้ซากคนซากอะไรมีแขนด้วย มาทำบ้าอะไรกันที่นี่เนี่ย อ้าวเช็ดเอ๊ะผม อะไรอ่ะจุดจุดสองจุด เดี๋ยวนะ อ่าผมว่าละ มันต้องเอารหัสครับเอ่อถ้าอย่างนั้น จุดจุดสองครับ อ่า แล้วเราต้องหารหัสที่เหลือตามจุดโอเค เวนเอ้ย โอ้โห สถานที่โคตรดิบดี มีใครอยู่ไหมครับเอ๊ะผมเห็นครับ ห้าครับ อันที่สี่คือห้าครับ รหัสมันยังค้างอยู่ไหมอ่ะเอ้ยค้างอยู่ โอเคดีเลยครับถ้ารหัสค้างอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วน้องกูมาทำบ้าอะไรในนี้เนี่ย หมีบวกไฟ น่าจะไปถึงและเป็นระเบิดมั้งครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรสักอย่าง โอเคแล้วผมต้องพยายามมองหาเขาเรียกอะไรรหัสผมไม่อยากมองรูปภาพนะโทษทีทุกคนแม่งเอ้ยอ่ะผมเจอแล้วครับ สามครับ สาม โอ้โหห้องน้ำมีห้องน้ำเลยเนี่ย อ่าสามหกครับโอเค ผมจำได้เพราะเขาชอบเอาไอ้ตัวเลขมาซ่อนอยู่ตั้งแต่เกมเก่าๆเขาละ ซ่อนๆอยู่ในแถวแบบขอบขอบหลืบอะไรพวกนี้ <laughs> ผมรู้นะว่าคุณชอบซ่อนเกมอยู่ตรงไหนอะตอม อะไรนะสาม โอเค เรียบร้อยครับเปิดเรียบร้อยโหแต่เลือดสาดแบบเศษซากคนแบบกระจายเลยอะ โอเค อะไรอะห้องเด็กเหรอ อุ้ยน้องแมว แมวดำน่ารัก โอ้โหทำไมมันก็ห้องปกตินะแล้วนี้ตุ๊กตาหมีครับ ทำไม วางไว้กับไฟเออ ระเบิดปะเนี่ยอืม แล้วมาหาน้องชายแล้วทำไมถึงจู่ๆมันระเบิดอย่างเงี้ย เอานี่ไงน้องเรา พี่ชาย นายโอเคเปล่าเนี่ย โอ้ยพระเจ้าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณช่วยพวกเราไว้ หมายความว่าไงวะ นายทำอะไรลงไปบรูโน่ พอดีมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างหรือ symbol ครับคือสัญลักษณ์ครับมันถูกวาดลงที่ชั้นใต้ดินนั้นน่ะ ฉันและเพื่อนๆก็เลยไปจุดเทียนที่อยู่ตรงนั้นทันใดนั้นฉันก็รู้สึกเวียนหัวแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อคือจู่ๆดันไปจุดเทียนของพิธีกรรมครับแล้วก็เรียบร้อยครับโดนดึงเข้าไปอีกมิติหนึ่งแล้วมั้ง โอ้ยฉันคิดว่าฉันจะไม่พบแกอีกแล้วนะน้องชายครอบครัวสกอตนี้แม่งโคตรบ้าบอเลยไม่ว่าจะเป็นของที่อยู่ใต้ดินแล้วก็เรื่องหลังบ้านฉันมีคำถามมากมายเลยล่ะ กลับบ้านเถอะพี่เราเออเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่บ้านหลังนี้ ก็คือไม่คิดจะสนใจละกูไปละ ไอ้เหี้ยครอบครัวนี้แม่งแย่เอ๋มันชอบทำพิธีกรรมอะไรแปลกๆโอเคจบง่ายๆครับตามหาน้องชายตอนนี้เราก็ตามหาเจอแล้วเป้าหมายของเราแม่งคนเป็นพี่ชายแบบตรงๆเลยกูไม่ช่วยใครด้วยกูไม่สนใจอะไรกูแค่กูจะลากน้องกลับบ้านไม่ฉะนั้นกูโดนแม่หัวตูดแน่ๆอะไรอย่างนี้ โอเคครับก็จบแล้วกับเกม Lost Brother ครับถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ